ดับให้ได้ เกิดจุตูปปาตญาณ จนดับได้หมด เกิดอาสวักขยญาณ
เราไปติดไอ้นี่อยู่เลิกให้ได้เรียกว่าดับ ดับให้จริงๆจึงจะหมด จึงเรียกว่าดับได้เป็นนิโรธ เพราะอันไหนที่เราติดมากๆก็มาเลิกมาดับมันให้ได้จึงจะเกิดจุตูปปาตญาณ ดับได้มากจนกระทั่งเข้าใจจนกระทั่งเรียบร้อยหมดแม้กระทั่งชั้นนอกชั้นในซับซ้อนไปมาก็เรียกว่าถึงอาสวัคยญาณ ถึงการบรรลุอาสวะ ไม่มีอาสวะไม่มีกิเลสตัณหาอะไรอีกเป็นพระอรหันต์หรือเป็นพระโสดาก็ตามจะปฏิบัติอะไร หลุดเป็นอย่างๆไปในเรียกว่าโสดา ปฏิบัติให้รู้แล้วก็ปฏิบัติให้หลุด ปฏิบัติไปเป็นอย่างๆก็เอานะ เพราะการนั่งหลับตาที่ไม่สอนเพราะว่ามันไม่ค่อยถูกเรื่องถูกทางนัก ที่จริงจะสอนกันก็ต่อเมื่อว่าเราเอง มีเวลาใกล้ชิดกัน อยู่ใกล้ชิดแล้วก็ให้หัด